อ่าใช่ก็คืออันเนี้ยคือแมรี่แลนด์
อันนี้เราเห็นเฉลยหรือว่า
แต่ข้อนี้เป็นข้อตัวอย่าง
รัฐในอเมริกามีแค่รัฐเท่านั้น
เออ
เออ
เมน
ใช่รัฐเมน
โอ้ นับคะแนนไว้นะว่าของตัวเองเท่าไหร่
แอริโซนา
ใช่แอริโซนา
อ๋อ ไม่ดูบ่อยแน่รายการนี้ คำแรกคือคำว่า
ไอโอวา
ใช่ไอโอวา
อันนี้ใครไปมีคนไป
เป็นรัฐแบบยอดนิแบบเป็นรัฐที่แบบว่างานใน IE ก็มี ใช่คอนเนติคัต
ใช่
เนี่ย
อันนี้ก็คือเป็น connect บวกตัว
เขารู้เขาไม่กล้าตอบ
I แล้วก็คัต
อ่าอ่า
อันนี้ต้องเป็นแฟนคลับเท่านั้นถึงจะรู้
ใช่นิวยอร์ก คนคนนี้
โคโลราโด
โคโลราโด
วิใครก่อนอ่ะ
นับคะแนนของตัวเองแล้วนะ
จำคะแนนไหมนะจำไม่ได้
ใช่คือแบบว่าอยากตอบมากแต่แบบเออคิดอยู่นะว่ามันคืออะไรนะ ฮาวาย มีสอง
อ่า
คำแรกคือคำว่า
มินิกัน ไม่ใช่
มันเกือบถูกแล้วมันเกือบถูกแล้วมันแบบเมื่อกี้มันคือแบบจะถูกแล้วอะแต่แค่แบบชื่อมันยังผิดอยู่ ใช่มิชิแกน
จริงๆคนนี้คิดออกแต่ว่าพูดออกมาไม่ได้
พูดไม่ถูก
พูดไม่ถูก
อุ้ย
ลุยเซียนา
เขาคืออะไร
ตัวแรกมันเป็นตัวอักษร
โอเรกอน
ใช่โอ้
เอ้ย เก่งมากที่อะไรเนี่ย
ไทย รู้ไหมรู้ไหม
แต่ว่าแต่น้องงง
มิสซูรี ใช่มิสซูรี จอร์เจีย
ฟลอริดา
ใช่ฟลอริดา